ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์นะคะ โรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 286 คน และมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คนค่ะโรงเรียนเรานะคะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสนะคะ เหมือนกับชื่อนั่นก็คือการโอกาสได้เข้าร่วมกับโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันของบริษัท เดอะเบลในกลุ่มธุรกิจ TCP นะคะ ก็ถือเป็นความโชคดีเนื่องจากโรงเรียนเราเนี่ยเป็นสถานศึกษาพอเพียงนะคะแต่นี้ในส่วนของงบประมาณเนี่ยเรายังมีให้การสนับสนุนไม่เพียงพอจากในหน่วยงานของรัฐนะคะ โรงเรียนกับคณะคุณครูเนี่ยก็พยายามที่จะหาจากแหล่งเงินทุนที่จะมาสนับสนุน และก็ถือเป็นความโชคดีของโรงเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้รับการติดต่อจากบริษัทนะคะ เพื่อที่จะเข้ารับการคัดเลือกนะคะ ในส่วนของโรงเรียนในกลุ่มภาคเหนือ และสิ่งที่พวกเราฝันก็เป็นความจริงค่ะ เพราะว่าในส่วนของการเข้าร่วมเนี่ยเราได้ หาข้อมูลที่จะมาสนับสนุนโครงการของเราเพื่อให้เกิดความยั่งยืนขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้นะคะ จากสถานศึกษาพอเพียงเราได้ต่อยอดเป็นสถานศึกษาต้นแบบ และจากการสนับสนุนดังกล่าวตลอดระยะเวลา 3 ปีเนี่ยทำให้เราได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าในเรื่องของสารเคมีเนี่ยเยอะนะคะ โรงเรียนของเราก็ต้องซื้อผักซื้อผลไม้ที่จะมาให้เด็กรับประทานในโครงการอาหารกลางวัน แต่ในโครงการนี้เป็นโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันนะคะ ซึ่งผลผลิตต่างๆของโรงเรียนเนี่ยก็เข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน แล้วเราก็ ในส่วนของเด็กเราเนี่ยก็จะได้รับประทานในส่วนของพืชผลที่เราผลิตมาจากโครงการของเกษตร เราได้พูดคุยปรึกษากับทางคณะคุณครูนะคะ เราก็เลยได้ บรรจุในส่วนของหลักสูตรเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันเนี่ยค่ะ เป็นวิชาหนึ่งในวิชาที่เราต้องเรียนกันทุกสัปดาห์ อันนี้ก็จะทำให้นักเรียนกับคุณครูเนี่ยได้ไปสัมผัสโดยตรงนะคะ ได้ไปลงมือปฏิบัตินะคะ ก็คือมีการทำอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังแบ่งเขตพื้นที่ต่างๆของโรงเรียนเนี่ยที่เรามีเนี่ยให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม ได้ส่วนลงมือปฏิบัติ แล้วก็มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบร่วมกัน ตั้งแต่น้องๆอนุบาล 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ น้องๆที่เป็นเด็กเล็กๆเนี่ยเราก็จะให้ปลูกผักง่ายๆ ซึ่งการปลูกผักหรือว่าผลไม้ของเราเนี่ยเราจะดึงผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อทั้งที่เราดึงมาก็คือเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองหรือว่าชุมชนเนี่ยเห็นความสำคัญของการที่มีเกษตรอินทรีย์นะคะ อยู่ในโรงเรียนของเราอยู่ในชุมชนของเรานะคะ เพื่อให้เกิด ความยั่งยืนแล้วก็ความต่อเนื่องค่ะนะคะ ก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ ซึ่งเราก็ส่งสู่โครงการอาหารกลางวันนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังเหลือจำหน่ายให้กับผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นต้นแคนะคะ ที่เราปลูกไว้พริกนะคะ มะนาวมะกรูดนะคะ มีทั้งมีขนุนด้วยนะคะ แล้วก็มีดอกอัญชันอยู่ด้านหลังนะคะ ซึ่งพื้นที่ต่างๆของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นโซนกันนะคะ โดยใช้พื้นที่ของโรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ในส่วนปัญหาอุปสรรคแรกเลยนะคะ ก็คือความรู้ความเข้าใจของคุณครูทำอย่างไรที่จะให้คุณครูผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจตรงกับเราในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ที่จะพัฒนาต่อยอดไปสู่เป้าหมายของเรานะคะ นั่นก็คือทุกคนมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงเรื่องของอาหารที่ปลอดจากสารเคมีนะคะอีกสิ่งหนึ่งก็คือพื้นที่ของโรงเรียนเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าร่วมโครงการนะคะ พื้นที่ของเราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ดินที่ปลูกพืชผักไปแล้วไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ปัญหาก็คือปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมอีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองชุมชนนะคะ แล้วก็ในส่วนของบริษัทที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ความเข้าใจว่าตรงนี้เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือในการปลูกพืชผักเนี่ยทุกที่ที่จะต้องเจอนั่นคือปัญหาแล้วก็อุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของแมลงนะคะ จากความรู้ที่เราได้รับจากการที่ไปศึกษาดูงาน แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนในเครือข่ายนะคะ ทั้งความรู้ที่บริษัทให้กับโรงเรียนตลอดระยะเวลา 3 ปีของการเข้าร่วมโครงการเนี่ยโรงเรียนเราก็มาต่อยอดในเรื่องของการทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของแมลงที่มากัดกินพืชผักของเรา สำหรับในส่วนของตัวเองก่อนนะคะ ก็จะคิดว่าในส่วนของตัวที่ผอ.ได้นะคะ ก็คือในเรื่องของความรู้ที่เราได้รับนะคะ จากการที่เราได้ไปแลกเปลี่ยนนะคะ จากการที่บริษัทพาไป ศึกษาดูงาน ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ความรู้ที่เราได้จากเครือข่ายต่างๆนะคะ ในส่วนของโรงเรียนที่เป็นรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้อง สิ่งเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์กับตัวของเราเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ โรงเรียนนะคะสิ่งสำคัญเลยคือโรงเรียนได้รับงบประมาณค่ะ งบประมาณตรงส่วนนี้นะคะ ได้มาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในส่วนของโรงเรียนเนี่ยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นอย่างเด่นชัดนะคะ แล้วก็เป็นที่ประจักษ์กับคนที่มาศึกษาดูงานแล้วหรือว่าผู้ปกครองนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือนักเรียนของเราหรือว่าบุคลากรของเราเนี่ยได้รับประทานอาหารที่ปลอดสารพิษในโครงการอาหารกลางวันนะคะสำหรับโครงการของบริษัท The Bell TCP ในกลุ่มธุรกิจ TCP เนี่ยการที่จะสนับสนุนงบประมาณมาให้เนี่ยนะคะ ก็มีการมาติดตาม มีการมาให้ขวัญกำลังใจ มีการมาสร้างความรู้ความเข้าใจ รวมทั้งการขยายเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในส่วนของปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น เพื่อนำมาปรับใช้กับโรงเรียนค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องๆนะคะที่ จะเข้าในปีที่ 1 ของโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันของบริษัทนะคะ รวมทั้งเป็นกำลังใจให้กับรุ่นน้องๆในปี 2 แล้วก็ปี 3 นะคะสำหรับโรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์นะคะ ก็คงจะครบในส่วนของโครงการเกษตรที่ได้ให้การสนับสนุนมาตลอดระยะเวลา 3 ปีนะคะ แต่ก็ให้ทางบริษัทหรือว่าทีมงานเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าครอบครัวโรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์นะคะจะยังคงมุ่งมั่นที่จะสานต่อโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันเนี่ยให้เกิดความยั่งยืนขึ้นในโรงเรียนของเรานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ทุกที่มีปัญหาและอุปสรรค แต่เราจะทำอย่างไรให้ปัญหาและอุปสรรคนั้นมาเป็นแรงผลักดันแรงขับเคลื่อน ให้เราไปถึงสู่เป้าหมายและก็ความสำเร็จนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูปุ้ยพิสุทธิ์สวัสดิ์คงกรุดนะคะโรงเรียน Watyangen ประชานุเคราะห์ค่ะหลังจากที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวัน ของบริษัทเดอะเบลในเครือกลุ่มธุรกิจ TCP ก็ทำให้ครูปุ้ยเกิดแรงบันดาลใจค่ะหลังจากที่ได้ไปอบรมได้รับความรู้เพิ่มเติมจากในโครงการมาแล้วก็ได้มาขยายผลต่อเด็กๆที่โรงเรียนค่ะหลังจากนั้นก็ได้มาทำต่อที่บ้านจากที่เราทำเองในครอบครัวแบบไว้รับประทานเองนะคะเราก็เริ่มมีความรู้มากขึ้นแล้วก็นำความรู้ตรงนี้มาต่อยอด เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ด้านอื่นๆซึ่งในตอนนี้ของครูปุ้ยนะคะที่ได้ทำก็คือปลูกพืชผักสวนครัวนะคะแล้วก็มีการเลี้ยงไก่มีเลี้ยงเป็ดนะคะแล้วก็ในส่วนของบ่อปลานะคะตอนแรกเลยก็คือเป็นพื้นที่รกร้างหลังบ้าน นะคะเราก็ได้ปรับพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นบ่อปลานะคะแล้วก็เป็นคลองไส้ไก่เพิ่มความชื้นให้กับ พืชพันธุ์ในสวนค่ะต้องกราบขอบพระคุณทางโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันที่เป็นจุดเริ่มต้นค่ะที่ทำให้ครูปุ้ยเนี่ยได้นำองค์ความรู้ตรงนั้นนะคะมาขยายผลต่อให้กับเด็กๆและที่สำคัญคือเกิดขึ้นกับตัวครูปุ้ยเองค่ะ ค่ะสำหรับเทคนิคที่ครูปุ้ยใช้นะคะในการทำเกษตรอินทรีย์ในครอบครัวนะคะครูปุ้ยก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อนค่ะก็คือเริ่มจากการปลูกรับประทานเองในครัวเรือนนะคะหลังจากนั้นเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ค่ะอย่างแรกเลยคือได้ความรู้จากโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวัน แล้วบางอย่างเราก็รู้สึกว่าเรารู้ไม่หมดนะคะเราก็มีการสืบค้นหาข้อมูลแล้วก็โดยเฉพาะเราได้หาข้อมูลจากบุคคลที่มีความรู้ในหมู่บ้านหรือว่าจากที่อื่นที่เราจะปรึกษาได้นะคะซึ่งก็จะเป็นแนวทางที่ทำให้ครูปุ้ยเนี่ยผ่านจุดนั้นมาได้ครูปุ้ยนะคะปลูกผักใช่ไหมคะพอปลูกผักเนี่ยเราก็จะต้องใช้ปุ๋ยที่เป็นธรรมชาติดังนั้นเราจึงจะต้องมีการหมักปุ๋ยด้วยตัวเองค่ะซึ่งในการหมักปุ๋ยเนี่ยเราก็จะใช้วัชพืชหรือว่าใช้ใบไม้ที่เรามีอยู่เอามาหมักซึ่งเราก็มีบ่อปุ๋ยนะคะที่จะหมักโดยใช้ขี้วัวนะคะ ทำให้มันกลายเป็นดินปุ๋ยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราเลี้ยงปลานะคะเลี้ยงปลา เราก็จะต้องปรับสภาพน้ำใช่ไหมคะ ซึ่งในการปรับสภาพน้ำเราก็ศึกษาว่าการเพิ่มออกซิเจนในน้ำหรือปรับสภาพน้ำเนี่ยเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็ทำการสร้างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยอาศัยหลักของเกษตรอินทรีย์ค่ะ ซึ่งก็ใช้ได้ผลนะคะ แต่ว่ายังจะต้องศึกษาต่อไปเรื่อยๆค่ะ ในส่วนของการเลี้ยงไก่นะคะของครูปุ้ยเนี่ยจะไม่มีการใช้สารเร่งการเกิดไข่เลยนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเลี้ยงไก่ แบบอินทรีย์โดยแท้นะคะ ก็คือใช้อาหารจากธรรมชาติค่ะ ก็คือจะใช้เป็นต้นกล้วย เป็นผลไม้นะคะ แล้วก็มีการเลี้ยงหนอนแมลงวัน เพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับเขานะคะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้คือไก่ก็สุขภาพดีค่ะ แล้วก็ให้ผลผลิตเป็นไข่ได้รับประทานในครอบครัว แล้วตอนนี้ก็มีเหลือพอที่จะจำหน่ายค่ะสำหรับผักที่คุณครูปุ้ยปลูกนะคะ ก็คือว่า เริ่มต้นเลยเราจะเลือกปลูกผักจากที่เราอยากรับประทานก่อนนะคะ ซึ่งเราเริ่มต้นจากการปลูกพริกนะคะ มะเขือ โหระพากะเพราก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็คิดว่าผักพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่มีคุณค่าหลักอย่างอื่นนะคะ เราจึงได้เลือกปลูกผักอย่างอื่นเพิ่ม ซึ่งที่ครูปุ้ยได้ปลูกเพิ่มก็จะมีกะหล่ำปลีนะคะบรอกโคลีแล้วก็ผักตระกูลสลัดต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นอกจากจะอร่อยแล้วดีต่อสุขภาพก็สร้างมูลค่ารายได้เพิ่มเติมด้วยค่ะ อย่างแรกเลยต้องยอมรับว่าปัญหาของดินเนี่ยเป็นปัญหาที่ใครๆก็เจอนะคะ เพราะว่าดินเนี่ยหากไม่พร้อมเราก็ไม่สามารถที่จะปลูกพืชผักให้เจริญเติบโตได้ ซึ่งปัญหาดินที่ครูปุ้ยเจอก็คือว่าในช่วงแรกอะค่ะ มันจะเป็นดินที่ค่อนข้างแข็งนะคะ แล้วก็ไม่มีแร่ธาตุค่ะเราก็ปลูกไปตามประสาที่เราเคยปลูกเนาะ แต่ทีเนี้ยพอเราได้เจอปัญหาแล้วเราอยากจะแก้ไขมันนะคะ เราก็ทำการแก้ไขด้วยการศึกษาค่ะ แล้วก็ดูวิธีการที่จะปรับปรุงดินนะคะ ซึ่งการปรับปรุงดินด้วยวิธีเร่งด่วนก็คือการใช้สารเคมีเนาะ แต่ว่ามันอันตรายแล้วก็ไม่ค่อยยั่งยืนนะคะ ก็ ต้องยอมรับว่าอาจเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเคยได้ใช้เรื่องนี้อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าพอได้เข้าร่วมโครงการก็พบว่าการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนก็คือการปรับสภาพดินด้วยกระบวนการของเกษตรอินทรีย์ค่ะ เราก็จะใช้วิธีการหมักดินไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้แร่ธาตุที่เกิดจากใบไม้ที่มีการหมักนะคะ แล้วก็มีบรรดาขี้วัวต่างๆ แล้วก็เอามาใช้ค่ะ ประมาณ 3-6 เดือนนะคะ ดินก็จะดีขึ้นทันที ส่วนปัญหาที่2นะคะที่เจอก็คือปัญหาพวกเพลี้ยนะคะ พวกแมลงที่มารบกวนค่ะ ซึ่งก็จะมีอยู่ทุกที่ แล้วก็จะแบ่งเป็นฤดูกาลนะคะ ในแต่ละฤดูกาลก็จะมีเพลี้ยที่ต่างกันนะคะ ที่ครูปุ้ยได้ทำการแก้ไขนะคะ อันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างแก้ยากค่ะ เราจะไม่ใช้สารเคมีอย่างเด็ดขาดนะคะ แต่ว่าจะใช้วิธีการภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ อย่างเช่นการใช้ใบยาสูบนะคะ อาจจะใช้น้ำส้มสายชู น้ำส้มควันไม้ แต่ว่าน้ำส้มควันไม้นี่ค่อนข้างที่จะอันตรายในปัจจุบันนะคะ เราก็จะใช้วิธีการธรรมชาตินะคะ คือการตัดใบทิ้งนะคะ ตัดยอดทิ้ง หรือว่าถ้าเกิดว่าแก้ไม่ได้เลยก็ต้อง ถอนตรงนั้นแล้วก็ทิ้งไปเลย แล้วก็ทำการปลูกใหม่นะคะ อย่างแรกเลยคือได้ที่ตัวของเราเองก่อนค่ะ ในตัวของครูปุ้ยเนี่ยมีความภูมิใจมากที่วันนี้ได้ทำเกษตรอินทรีย์ค่อนข้างเต็มรูปแบบนะคะ สิ่งต่อไปที่ได้นะคะก็คือหลังจากที่เรามีพอสำหรับรับประทานแล้ว เราก็ได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆ หลังจากที่เราได้แบ่งปันแล้วมีเหลืออีกนะคะครูปุ้ยก็ได้ทำการขายค่ะ ในราคาที่ไม่แพงค่ะครูปุ้ยก็ยังได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะคะ ซึ่งทุกวันนี้ก็คืออย่างชาวบ้านเนี่ยเขาทราบว่าเราทำการเลี้ยงไก่เลี้ยงหนอนแมลงวันเป็นอาหารไก่ ก็จะมีคนเอาเศษอาหารมาให้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมาดูวิธีการที่เราได้ทำแล้วครูปุ้ยก็จะแบ่งปันด้วยการเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยค่ะไปให้เขานะคะ ก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็คิดว่ามันจะยั่งยืนตลอดไป วันนี้ที่เราลงทุนเป็นการลงแรงเนาะ ลงทุนอาจจะไม่มากนะคะ แต่การลงแรงครั้งนี้ก็จะทำให้เราอยู่บนถนนสายนี้ได้อีกยาวนานนะคะ แล้วก็จะต่อยอดให้มีความยั่งยืนที่สุดค่ะ สำหรับตัวครูปุ้ยเองนะคะ มีเรื่องที่อยากจะฝาก แล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่อยากจะเริ่มทำณวันนี้นะคะ ในปีแรก ๆ ที่ครูปุ้ยได้เริ่มรู้สึกเหนื่อยค่ะ ด้วยหน้าที่ของเราเนาะ เราก็มีภาระงานอย่างอื่นเยอะค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเราต้องใส่ใจแล้วก็ลงแรงมาก ๆ เลย อย่างหนึ่งที่ต้องทนแล้วก็พยายามก็คือ เราจะต้องอยู่กับแดดนะคะ อยู่กับดิน อยู่กับน้ำ อยู่กับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนาะ แต่วันนั้นที่เราได้เริ่มนะคะ จากกำลังใจหลาย ๆ คนเลย เราได้เริ่มโครงการนี้แล้วเราก็ก้าวผ่านมันมาได้ครูปุ้ยอยากจะขอบคุณโครงการเกษตรอินทรีย์สู่อาหารกลางวันนะคะ โดยบริษัทเดอเบลในกลุ่มธุรกิจ TCP ค่ะ ขอขอบคุณทางโรงเรียนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องขอบคุณครอบครัวนะคะ ที่เป็นส่วนสำคัญที่สนับสนุนให้การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยไปได้ตลอดรอดฝั่ง จากวันนี้เราเริ่มที่ตัวเราเองก่อน หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าเราต้องเริ่มต้นที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราต้องถามใจตัวเองลึก ๆ ก่อนว่าเราจะต้องเริ่มที่ไหน ถ้าเราเริ่มที่ตัวเองก่อน จิตใจเราพาไปนะคะ สองมือเราทำตามนะคะ เราก็จะพานักเรียน พาครอบครัวนะคะ แล้วก็อาจจะพาสังคมไปในจุดที่พอมีพอกินพอใช้นะคะ แล้วก็อยู่อย่างปลอดภัยได้ค่ะ